พี่กบพาเต้น พี่กบพาเมล่อน เดี๋ยวเรามาดูเอวพี่กบค่ะ ว่าบินมาจากเกาหลีฝึกซ้อมเอวมาเป็นอย่างดีหนึ่งวันหนึ่งคืน
เขามีพัดลมในตัวนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่กบชื่ออะไรคะพี่กบ
อบ
อะไรนะคะ
อบ
นี่ อ๋อ พี่กบมาจากประเทศอะไรคะ
คือความ
อ๋อ เกาหลี
อ๋อเกาหลีเกาหลีมาจากเกาหลี
โอเค อ่า โอเคค่ะ ค่ะ พี่กบหิวข้าวไหมคะ โอเค ไม่หิวเท่าไหร่อีกสามวันค่อยกิน โอเคค่ะ โอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว อยากจะโชว์ โชว์ dance ของอนุบาลนะคะสำหรับตัวแทนอนุบาลนะคะ อันโดยพี่กบค่ะ พี่กบเอาพี่กบเชิญเลยค่ะ พาลูกๆเต้นเลยนะคะ ค่ะ ขอเพลงเลยค่ะ มาค่ะ ดูพี่กบค่ะ อ่า เอวใครดีจะได้รางวัลที่ใหญ่สุดเลย ไป
เดี๋ยวคุณครูไปดูก่อน
ไป ไป เดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวเอาคุณครูไข่มุกหยอดอยู่ข้างหลัง ไป เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นำโดยน้องดาด้าค่ะตอนนี้
ดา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 โอ้ตอนนี้ดาด้านำแล้วค่ะ
สเต็ปเขาเทพจริงๆนี่
เนี่ยเนี่ยโอ้ท่าพี่กบเองท่ากบค่ะ ไปไป เฮ้อเฮ้อ ยังไงยังไง ไงลูก เมลอนนี่เมลอน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ยังไงยังไงยังไง ชาชาชา ไปลูก
ไปค่ะ
ดื้อดื้อดื้อเฮ้ย ยังไงยังไงลูกไป
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อยากความแย่มาจากไหน เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร่างตามแล้ว โอ้เมาแล้วก็ขับมาดูอะไรอยู่อีกไม่รู้เดี๋ยวเอาละเดี๋ยวร่างกู
เอวเอวเอว เอวอยู่ไหนลูกเอวอยู่ไหน
วันแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้ก็เอาพวงมาเมลอนอีเมลอน
โยกหน่อยจ้า
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ยังไงยังไงยังไง
เมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้อเฮ้อ อ่า
โอเค
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคุณ